นี่คือลูกเต่าบ้านเต่างอยแหละ ลูกเต่าได้นี่ นี่คือลูกเต่า อันนี้สงสัยจะเป็นพ่อเต่าอันนี้ นี่ อันนั้นก็สงสัยจะเป็นพ่อเต่าบักใหญ่โอ้โห คนนั้นย่อหัวขึ้นมาได้ โอ้ อยู่ในน้ำอยู่ในน้ำเต่าตัวนี้อะ คุณก็แม่นได้ผู้ย่อหัวขึ้นมาเต่าเต่าเต่า โอ้เทพเทพก็มีได้ผู้ ย่อหัวก็มีได้ นี่ละอันปู่ตาบ้านเต่างอยแหละมีเต่าอะไรหมองนี้เขาปู่ตาหรือว่าพญาเต่างอยละหมองนี้ ปู่ตาหรือว่าพญาเต่างอยกับหมองนี้ละอันนี้ อันพญาเต่างอยมีเต่าอีหลีได้เต่าเป็นเป็ดนั่นตอนแรงมื้อนี้ผู้ข้าพามาเบิ่งเต่า นี่เต่าใหญ่เต่าใหญ่เพิ่นกินน้ำได้สิลงก็บ่ลงนะฮะจักจะอยู่ในนี้เพิ่นนะอยู่ในหิในปูนในจังจะอยู่ได้สิลงก็บ่ลงได้เต่าอันวัดเต่างอยหรือว่าเต่าบริเวณพญาเต่างอยมีทั้งน้อยใหญ่แต่ของน้อยก็มีโอ้ลูกเต่าลูกเต่าตัวนี้มีทั้งเต่าน้ำเต่าบ่น้ำได้นี่หลายตัวเลยเต่าบริเวณนี่โอ้หัวเจ้าแต่น้ำก็มีผมแต่เต่าถ้าสิลงมาก็มีตอนแรกวันนี้ผู้ข้าพาทองคำพาชมเอาเรื่องจริงผ่านจอเบิ่งเรื่องเต่าใหญ่เต่าใหญ่นี่เต่าใหญ่วัดเต่างอยนี่เพิ่นคือจึงจะสิลงก็บ่ลงเด้โอ้สิถอยหลังก็บ่ถอยเด้นี่ดิ้นน้ำดำน้ำมีละแต่ละสิลงก็บ่ลงว่าไงเต่าอันนี้เต่าบ้านเต่างอยอันนี้พุ่นก็เป็นสระได้เป็นสระอันสระพญาเต่างอยอะด้านนะแบบนั้นคือเป็นสระได้มองนะมีคนมานั่งเล่นได้บริเวณศาลากลางน้ำนี่คือเป็นศาลไม้ตะเคียนทองนะมีมีผู้หญิงสามคนยืนหันหลังนี่ค้ำเอวนี่นี่ก็เป็นเต่าใหญ่โหเต่าใหญ่เต่าเป็นได้ผู้โยหัวอยู่นี่แหละเต่าบ้านเต่างอยให้ประจักษ์ผู้ข้าเอาเรื่องจริงผ่านจอไม่เบิ่งเรื่องเต่าใหญ่เต่าใหญ่บ่แม่นมีแต่เต่าอันรูปปั้นนะเต่าอีหลีก็มีผู้มีทั้งน้อยทั้งใหญ่และคานกระดุมกระดิ่มมามีแต่เต่ามีแต่ลูกเต่ามีทั้งพ่อเต่าแม่เต่าครบเครื่องเรื่องราวของเต่าไว้นะหลายตัวหลายตัว ผู้ข้ามาเหิงแล้วเพิ่นยัง ยังบ่ลงจากไหนจึงจะนั่นคือเดียวได้ผม คือจึงจะอยู่ในปุ ในปี ในปูนนะผม สิลงก็บ่ลงนะ คือจึงจะว่าได้นะเต่า บ่ลงจากอันปูนนั่นนะ ตัวนี้คือเดียว ตัวนี้ก็บ่ลงได้ ตัวนี้ก็จังจะอยู่ในอัน ในปูนนี่นะ สิลงก็บ่ลงละนี่ นี่แหละเต่า ในบริเวณพญาเต่างอยบ้านเต่างอยละนี่ ตอนค่ำวันนี้ผู้ข้าพาเบิ่งเต่าเป็น เต่าใหญ่ เต่าอีหลีได้ บ่แม่นเต่าปั้นก็ได้ เต่าอีหลีนี่ล่ะนี่ อยู่เขตบริเวณหลังพญาเต่างอยบ้านเต่างอยล่ะนี่ ตัวนี้ก็อยู่ใต้น้ำนะพุ่น อยู่ใต้น้ำ ใต้น้ำบ่ เพิ่นขึ้นหลังพ่อบ่ได้บ่ เพิ่นขี่หลังพ่อบ่ได้เต่าตัวนี้ เต่าลูกเต่าลูกเต่า นี่ล่ะ เต่าใหญ่บ้านเต่างอย เต่าตัวเป็นๆล่ะนี่ ข้าป๋าทองคำเอาเรื่องจริงผ่านจอเบิ่งเรื่องเต่า เรื่องเต่า